กราบสวัสดีผมอยู่กับผมช่องนี้อีกเช่นเคยกันนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกมในตำนานอย่าง Work at a Pizza กันนะครับผม ซึ่งเกมนี้เราจะได้สวมบทบาท roleplay เป็น ร้านพิซซ่าร้านหนึ่งที่เป็นทั้งแคชเชียร์ผู้ทำอาหาร manager คนจัดส่งพิซซ่า รวมถึงคนที่เอาพิซซ่าใส่กล่องด้วย <laughs> ซึ่งเราจะเริ่มต้นตั้งแต่ เด็ก แคชเชียร์ก่อนเลย เดี๋ยวพิซซ่า <laughs> ไปทำพิซซ่าไม่ โอเค เริ่มมาเลยสวัสดีคุณผู้สาวสุดสวย วันนี้เราจะการกินอะไร เดี๋ยว <laughs> สุดสวย เดี๋ยว หน้าคุ้นๆนะเราเนี่ย โอเค พิซซ่าหน้าชีส ไปแล้วหนึ่งราย เอ๊ะ เดี๋ยว ทำไมเชฟไม่ทำพิซซ่าล่ะ ไปเชฟก่อน แป้ง เอาชีสใส่ เอามะเขือเทศใส่ โรยด้วย แฮม เดี๋ยว แฮมสิ โอเค แล้วก็ใส่นี่ไว้ ทิ้งก่อน <laughs> ใส่ทำไมไม่รู้ ถ้วยแรก ก็น้องแมวกลมๆของเราที่อยู่บนหัว อ้าว เชฟออกไปแล้ว เราเป็นเชฟแทนแล้ว แคชเชียร์ไม่ต้องมี เพราะออเดอร์เยอะมาก ลูกค้ารอแล้ว ใส่ไป แป้ง ชีส โอเค ขาดมะเขือเทศ จึ๊บ จึ๊บ โอเค ได้2ชิ้นเลย เอาอย่างไว เดี๋ยวอันนี้เมนู ข้ามเมนูได้ โอเค แป้ง มะเขือเทศ ชีส โอเค ไป3เปิดก่อน เดี๋ยวพิซซ่าไหม้นะ ไปเลย <laughs> รัวๆรัวๆคุณลูกค้าครับ ไม่ทราบว่า มะเขือเทศ จากพื้นคงน่าจะอร่อยอยู่ ไม่เป็นไร โอ้ ได้ขอบคลิปของขวัญด้วย รอส่งอย่างเดียว โอ้ มีเชฟมาเพิ่ม อะไรเชฟ เชฟคนนี้เขาอะไรเนี่ย โอเค เปิด ไป ทำอยู่ ใจเย็นนะทุกคน ใส่เตา เสร็จแล้วไป จึ๊บ ชีส อย่างไว ต้องไวๆ ชึบ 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 ไป 2 ทำต่อ โอเค มะเขือเทศ6โต๊ะไม่เป็นไร กินได้ ไป มาต่อไป โอเค เดี๋ยวอันนี้เกินขอโทษ แชร์ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะหายร้อน <laughs> โอเคชีส ปึ๊บ ปึ๊บหมูน่าจะหมูแหละ <laughs> ไม่คิดว่าจะเป็นไก่ ปึ๊บ นี่หน้าชีสเฉยๆชีสหกไม่เป็นไรใส่เตาก่อนปึ๊บอย่างไว้ เรียบร้อย ไป ปึ๊บ อ้าวทำไมตันอย่างนั้นนะ ฮัลโหลพี่ชาย คนจัดคนใส่กล่องพิซซ่าไม่มีเหรออ้าวติด เดี๋ยว ไปขอไปเคลียร์ข้างนอกก่อน <laughs> คนโอ้โหอะไรเนี่ย ใส่กล่องไปดีครับใส่กล่องไปดีทำทุกอย่าง เด็กเสิร์ฟร้านนี้ทำทุกอย่าง ปึ๊บ อะไรทำทุกอย่างอย่าลืมให้โบนัสผมด้วย เปิดกล่องไม่ได้ นี่ก็เปิดไม่ได้อะไรบั๊ก อ๋อไม่ได้บั๊กมีคนใส่ไปแล้วโอ้ โอเคเรียบร้อยอย่างไว พิซซ่าทำไมอยู่ตรงนี้พิซซ่าตกพื้นลูกค้ากินได้ไม่เป็นไรอร่อยดี แต่อย่าไปทำตามในชีวิตจริงนะ <laughs> ชึบชึบเรียบร้อยทานให้อร่อย โอเค คนส่งแค่คนเดียวโอ้โห เดี๋ยวซื้อส่งเองก็ได้ แหมเพียบเลย มาอุ๊ยอ่ะ จาครับเรียกประกันหน่อย ไป หลังแรกคือ A2 แล้วก็ A3 เดี๋ยว A ฝั่งนี้ใช่ไหม A อันนี้ A1 A1 มี1กล่อง พิซซ่าเดลิเวอรี่มาส่งแล้วครับประตูเปิดด้วยโอเค โอ้สวัสดีถั่วเขียวมีถั่วเขียวมาทุกเกมเลย ขอบคุณครับสำหรับตังค์20 บาท ไป A2 A2 มี2กล่อง อันนี้กล่องที่1โอ้โหกินเยอะนะเราเนี่ยกล่องที่2โอเค ตบมือให้ขอบคุณครับ <laughs> ทำทุกอย่างจริงๆพนักงานคนนี้ แต่โบนัสไม่ได้นะ A3 มีรถจอดตรงนี้ด้วยแต่ไม่มีเอามีคนอยู่ จัดไป A3 เอาไปเลย ขอบคุณสำหรับตังค์20 บาท <laughs> ไปแล้ว คนส่ง supply ด้วย B6 มีไหมมี2กล่อง พิซซ่าเดลิเวอรี่มาส่งแล้วครับเอาไปเลยอีกกล่องหนึ่งโอ้ยกล่องนี้มีของขวัญด้วย ขอบคุณสำหรับของขวัญซึ่งไม่รู้คืออะไร ทุกคนได้ของขวัญ B5 ก็มี B5 รู้สึก B5 จะ โอเคเอาป้าย10 บาท B4 นี่ไปทุกหลังเลยเนี่ย นี่มัน C3 ได้ไม่มี ทำไมคนทำ supply เยอะจัง supply มีคนทำตั้ง4คน โอ้ มีคนส่ง supply แต่ไม่มีใคร ส่งพิซซ่าเลยB3 พิซซ่ามาส่งแล้วรับไปไปแหละบ๊ายบาย พอดีรีบ เอ้ยเดี๋ยวรถโอ้ไม่โดนเฉย <laughs> รถทะลุได้ C2 สองหนึ่งกล่อง ไปเลยอีแวนหมายเลข8ขอบคุณสำหรับตังค์10 บาท <laughs> นะอ้าว ต้นไม้ไม่ล้ม นี่บ้านนี้คุ้นๆบ้านเราเอง ไม่ได้เล่นนานตั้งแต่คริสต์มาสเมื่อหลายปีที่แล้ว เอาไปเลยอีกหนึ่งกล่องพอดีกินเยอะขอบคุณครับ ส่งบ้านตัวเองแต่มีคนอยู่เราก็อยู่นี่นี่นะ แล้วคนในบ้านคือใครหลอนเลยที่นี่ ไม่กับหน้าที่ของเราดีกว่าอ้าว ทำไม supply มันหกอย่างนี้ล่ะลูก เดี๋ยวเขาคงมาเก็บเองแหละ เปิดประตูมาบอกว่าจะ ทำไมไม่มีใครทำออเดอร์เลย ไม่มีใครทำเลยกุ๊กทำอะไรอยู่ ซึ่งไม่มีแคชเชียร์ด้วย เดี๋ยว ทำไมพี่เขียวทำพิซซ่าไหม้แล้ววะอ้าว เมนูเดียวมันทำยากแท้มานี่ ทำเอง ทำผิดด้วยนะ แต่งหน้าอะไรออเดอร์อยู่ข้างบน พิซซ่าไป custom เหรอ โอ้มีแมลงด้วยเผาแมลงด้วยโอ้โหเยี่ยม โอ้มีแคชเชียร์อยู่ไม่เป็นไรแคชเชียร์รับให้อยู่โอเค เอาอันนี้ลงก่อนไม่ยาวๆวะนะ ต้นทุนการผลิตมันมีรู้ไหม ไม่ ทำไมใส่ไม่ได้อะ อ๋อต้องดับเพลิงก่อนโอ้ขอบคุณ manager มากแต่ทำไมแคชเชียร์มันไม่ได้มันนานจัง ยืนนิ่งเหรอลูกอันนี้ก่อนแล้วกันอุ้ยสีทองด้วยน่าจะได้ตังค์เยอะ โอเค ต้องการอันเลือกเมนูอะไรดี พิซซ่าหน้าโบโลน่าใช่ปะ โบโลน่าใช่ไหมน่าจะใช่อุ้ยน้ำง่ายน้ำง่าย ส่งน้ำไป ส่งน้ำไปโอเค นี่ไม่ขาดชีสปะถ้ามันดูมันดำๆไงไม่รู้แฮะ มันทำเหมือนแป้งจะเน่าไงไม่รู้ <laughs> ใส่ต่อไป ทีหนึ่ง อันนี้ใส่กล่อง ปึ๊บครับครับ ครับ อย่าลืมอ้าวเฮ้ยมันยังไม่เปิดกล่องสิใจเย็น 1 2 3นี่รวดเร็ว <laughs> ไป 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 เข้าไป เดี๋ยวผิดรู โอเค ส่งเอง <laughs> รับออเดอร์เองทำพิซซ่าเองใส่กล่องเองส่งเอง ผมเป็นหัวแถวแล้วครับ <laughs> โอเค บ้าน A1 บ้านเดิมบ้านพี่ถั่ว ไปเลยพี่ถั่วทำพิซซ่าไม่ขอบคุณครับ <laughs> ต่อไปบ้านเรา A บ้าน C1 เดี๋ยวเราไป C3 กันแล้วกันแล้วค่อยย้อนกลับมา <laughs> ไม่ดีนะครับการขับรถเลาะสนามหญ้าไม่ใช่เลาะสิทะลุสนามหญ้าเลย <laughs> ทางมีไม่ไป เพราะทางที่ดีที่สุดคือทางตรง อย่างที่พี่เอกเคยกล่าวเอาไว้บ้านเราเองสั่งเอง แต่ไม่จ่ายตังค์ซึ่งใครอยู่ในบ้านก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่เรา เย้20 บาทขอบคุณครับไหนมาเปิดกล่องหน่อยสิ เงียบได้อะไรเอ่ยโอ้โห โอเคเก็บไว้เก็บไว้ พูดไม่ได้เดี๋ยวติดเหลืองเราส่งอีกรอบหนึ่งก็น่าจะพอได้แล้วล่ะไม่มีออเดอร์เลย โอ้โห มันจะส่งก็ไม่มีจะใส่กล่องก็ไม่มีแต่สงสารร้านนี้จริงๆเลย โอ้โอ้โห manager นี่น้ำตาเล็ดมากพูดตรง โอ้เดี๋ยวทำเองมานี้ พิซซ่าเน่าแล้วอ๋อ เราออเดอร์เก่งเราได้อยู่ปึ๊บปึ๊บโอเคชีสโบโลน่าปึ๊บปึ๊บไส้กรอก โอเค เดี๋ยวยังไม่สุกเลยเอาออกทำไมเอาใส่ไป นี่สุกแล้วจัดการเอง เอา what the อ๋อมันขาดชีส โอเคขาดชีส อุ่นใหม่ได้ไม่เป็นไร เหมือนกับการที่เราบอกว่า กินพิซซ่าเดี๋ยวเราอุ่นด้วยไมโครเวฟใหม่ <laughs> มันใช่เหรอ รอพิซซ่านาน เอาไปชีส รีบทำไมแล้วปิดไปก่อน ดื้อจริงๆเลยนี่ พ่อครัวคนนี้ไป โอเค เดี๋ยวแมลงสาบขึ้นลูกไม่เอา พิซซ่าค้างคืนยังพอว่าพิซซ่ามีแมลงสาบนี่พอเลย ไปเลยอ้าว มันสุกแล้วไม่ได้เจอ เอาอะไรไม่ได้เจอทำอะไรไม่ได้เจอ เดี๋ยว เอา What the hell อ๋อ ไปทางลัดนี่เอง <laughs> ลัดตรงไหนเนี่ย ก็ผ่านลำเลียงมีดีๆไม่เอา เอาแย่ง <laughs> ทีนี้แย่งกันทำงานเลยโอ้ โอเคเดี๋ยวเราไปส่งให้ก็ได้ ไปเลยเอามาให้หมดนี่จะเป็นการเดลิเวอรี่ครั้งสุดท้ายและพอแล้วสำหรับร้านนี้ โอ้โห ไอพอตอนไม่มีคนทำนี่ก็เงียบกริบไอพอมีคนทำนี่แย่งกันทำทำไมรถบัสอย่างนี้ล่ะ อันนี้ไม่ใช่รถติดแต่คนติดรถ โอเคไป โอ้ ไปละไปบ้านแรกคือบ้าน A3 ที่อยู่ตรงนั้นรีบๆส่ง นะได้รีบๆกลับเชิญทานให้อร่อย เหมือนดังมื้อสุดท้ายของท่าน ขอบคุณที่ตบมือให้ป้ายเราไป B4 และ B5 ข้างๆนี่เองบ๊ายบาย พี่ยาไป C2 2กล่องเจ้านี้สั่ง2กล่อง สงสัยเขาน่าจะแบบว่านี่บ้านใช่ไหม <laughs> ทำไมบ้านดูแบบ หลังเล็กจังเอาไม่2กล่องน้ำ1ป๋องน้ำอีก1ป๋องฮะกินน้ำไม่กินพิซซ่าก็โอเค ได้อยู่ แล้วก็บ้านเราเองโอเคเราก็ไม่ต่างกับเขา สั่งแค่น้ำป๋องเดียว เย่ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับผมหลังจากนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ